เพิ่งแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาโยนเพื่อนกันนะ
เย้
ดูสิตอนนี้คือพวกเราเนี่ยถือตัวเพื่อนๆอยู่นะครับนี่ฉันถือตัวเอเลี่ยนหัวโคตรโตเลยหนักมากเลยนี่
ส่วนฉันถือเจ้ากบน่ะผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำเลยเนี่ยโคตรน่ากลัว
โอ้ย
โอ้ยฉันแบกฉลามเนี่ยฉันมือจะหักแล้วอ่ะ
โอ้โหดู
โอ้หนักมาก
แล้วทำไมฉลามนั่นคือเป็นสภาพนะว่าแน่ไม่มีชุดใส่แน่
ฉันต้องถูกถลกหนังไปแน่เลย
นางสารมากเลยนะโดยที่วิธีการเล่นเกมนี้นะทุกคนครับเพียงแค่เราโยนเพื่อนไปให้ไกลที่สุดนะทุกคนแบบนี้พวกนายดูนี่
ว้าว
อ๋อ
โอ้โยนไกลมาก
นี่แน่โยนเลย
นี่ก็คือโยนไปเรื่อยๆนะครับแข่งกันว่าใครโยนไกลที่สุดประมาณนั้นแหละเกมเนี่ย
โอ้
เอ้ยง่ายๆเลยเว้ย
นี่จับทุ่ม่เลย
นี โยนฉลามไปเลยหัวโคตรเหลี่ยมเลย
นี่เจ้ากบไปเลยไป
ก็มีแค่นี้เลยทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวโอ้โห
ล้อเล่นนะล้อเล่นไปดูซิว่าไข่สุ่มนี่คือใช้อะไรบ้างนะทุกคนอันแรกคือเป็นไข่อ่อนสุดนะครับ75ไอ้สุ่มได้เลยนี่หว่า
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยขอสุ่มเลยละกันนี
สุ่มด้วย
่
เปิดอะไรทุกคนครับกดคลิกเพื่อเปิดดูซิได้ตัวอะไรมาโอ้ดูซ
โอ้โหต้องคลิกด้วิยว้าว
ฉันได้ไม่ธรรมดานะ
ใช้ได้น้องหมา
มาฉันเลยฉันได้น้องหมาเหมือนกันไม่ธรรมดานะเอาอีกตัวดี
อ้าว
นี่อีกตัวก็เป็นโอ้น้องแมวรอบนี้ของฉัน
อีระวังมันกัดกันเองนะเจ้ากบ
ไหนลองโยนดูซิเราซื้อสัตว์มาจะแรงขึ้นไหม
โยนไกลขึ้นไหมอ่ะดูเจ็บ
โอ้โหรู้สึกว่าไกลขึ้นอยู่แต่ว่าไกลไม่มาก
เจ็บ
แน่
นี่แน
มา
โอ้โห่
โยนเจ้ากบให้รถเหยียบ
โอ้โหเดี๋ยวนี่ตอนนี้ทุกคนงานไม่เล่นอยู่อันดับหนึ่งนะ
นะพวกนายกามเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตอนนี้กามยังมี800กว่านะ
ส่วนชั้น1,300น่ะ
โอ้
โอ้ยฉันพาเดียวเองอ่ะ
ว้าว อ๋อเก็บดาวนี้ได้ด้วยทุกคนครับดาวไปทำอะไรได้นี่ เนี่ยไหนลองดูดีนี่เป็นจรวดอะไรอ๋อนี่ใช้นี่ครับเป็นสายฟ้านะในการซื้อเป็น rocket เป็นจรวดและนี่ก็เป็นกล่องกลุ่มนะคะไอ้มี spin ด้วยนะ
มันไม่ขึ้นว่าฟรีแต่ฉันจะลองกดสปินดูนะเว้ย
เดี๋ยว
เอาเลย
มันมีให้เราสุ่ม2อันฟรีเนี่ยไม่เห็นเลยไงนี่
เนี่ยมันบอกว่า free spin
2อันสุ่มได้ทุกคนครับมาลองดูซิได้อะไรนะได้มาเป็นโอ้ย 5,000 พลังงานว้าว
โอ้ เอ้ยฉันได้ 5,000 ดาว
โอ้ย
โอ้ย ฉันได้สุ่มเพิ่มอีกรอบหนึ่งอ่ะ
โอ้ว้าว
โอ้
เป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์มากเลย
อีกรอบ
โอ้ 5,000 ดาวอะรอบนี้โอ้มีโลกใหม่ให้เราไปด้วยทุกคนครับโดยการใช้นี่นะ
ฉันว่าดีออกอ่ะ
250,000 ทุกคนในการซื้อ
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวพวกไหนนี่ไงฉันเจอแล้วเป็นรูปดาวแล้วก็อัปเกรดตรงนี้เดี๋ยวลองเข้ามาดูซิโอ้สามารถใช้ดาวอัปเกรดได้หรืออะไรนี่
โอ้โอ้
เฮ้ย
อะไร
อะไร
จะได้ exclusive สัตว์เลี้ยงโว้ย
ว้าว
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อ๋อดาวเราสามารถนำมาอัปเกรดตัวได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น magnet wrench อะไรพวกนี้เพชร luck ความโชคดีหรือว่าจะเป็น power นู่นนี่นั่นนะลองอัปเกรดเล่นๆดูดีอ่ะ กดไปดูประมาณนี้ เอ๊ะแค่นี้พอก่อนแค่นี้พอก่อนเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดใหม่
อ่ะเป็นไงมั่ง
เดอสิเจ้ากบระดับ mythical เลยนะเว้ย
โอ้
อ๋อว้าวเอ้ยพลังมาเท่าไหร่อ่ะ
ลัคกี้วัน
100,000
โอ้ โอ้100,000เลยอ่ะ
โอ้โหเยอะจริง
ไปเลยเอเลียนว้า
โอ้ย
โอ้ยนอกโลก
โอ้โหยไม่ต้องเติมก็เทพได้เลยนะเนี่ย
ใช้สายฟ้า 3,800 อันนี้ใช้เท่าไหร่ 10,000 โอเคได้แค่นี้สุ่มเลย
ฉันปาทีเดียวได้สายฟ้ามา20,000เลยอ่ะเจ้ากบ
อ๋อหอย
โอ้จริงอ่ะ
เอเลี่ยนเราจะยอมให้ฉลามเก่งกว่าเราอย่างนี้ได้เหรอวะ
ฉันมี50,000แล้วอ่ะสัตว์เลี้ยงอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ไงฉันซื้อมาแล้วอ่ะ
ไม่ถึงมีสัตว์เลี้ยงพลัง 50,000 นะ
ใช่นี่ไงเจะเกิบนี่นี่นี่อยู่นี่เลย
โอ้ยนายแมวมาจากไหนเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูหน่อยตัวไหน
นี่ไงนี่นี่เห็นไหมสีแดง
โอ้ระดับ mythic นี่มาได้โอ้ยโอ้โหหัวเอเลี่ยนบังอันนี้นายสุ่มไข่อะไรมานี่ mythic นี่
ฉันเอาจากอัปเกรดดาวนะ
อ๋อใช้ดาวซื้อเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไงทุกคน 10,000 โอ้โหพลังบวกโคตรเยอะจะว่าไปนะเดี๋ยวขอมาดูสัตว์เติมนี่ทุกคนครับมันกี่บาทนะครับเดี๋ยวลองดูซิ399 Robux เดี๋ยวลองเติมดูนะอยากจะรู้พลังมันจะแรงแค่ไหน <laughs> ลองกดซื้อเลยทุกคนครับวันนี้ Robux นะครับผมอ้าวทำไมตรงนี้มันเขียนว่า400ในนี้เขียน399
เขาบอกว่าตัดบาทหนึ่งเลยหรือเปล่าเจ้ากบ
เออ
เอามาเลยทุกคนครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงสัตว์ตัวนี้ได้ระดับอะไรมาโอ้โหโบราณเลยนะ
เออ
โอ้แสดงว่าต้องโหดมาก
โอ้โบราณน่าจะเป็น 11% นะครับตัวที่ผมได้เป็นเนี่ยเป็นหนูแฮมสเตอร์นะครับลองใส่ดูซิดูพลังก่อนโอ้โห 7.5 billion
เจ้
ๆ
ไอ้100,000ของฉันกากไปเลยนะเนี่ย
เออฉันเทียบไม่ติดเลยอ่ะ
ย้อนไปหน่อย
โอ้ยวนยาวเล
โอ้ยอยู่ข้างบนรัวๆ
ย
ดูโห14รอบ15รอบเลยไม่รู้หวยเลยในหมุนเลยตอนนี้เหมือนอุกกาบาตตก
ไป
100,000กากากนี่แน่
100,000 ในกลางไปเลยฉลาม
<laughs> นี่ปลาไปเลยอ่ะ
ไหนดูซิว่าจะได้สายฟ้าแล้วก็ดาวแค่ไหนโอ้โห ตอนนี้คือจะมีสายฟ้า200 ล้าน
โอ้ย
ปลาแค่รอบเดียวอ่ะนะ
เอ
เฮ้ย200 ล้านเลยอ่ะ
แถมสัตว์ราคาไม่แพงด้วยนะเนี่ย400
อันไหนลองซื้อโลกใหม่ดิทุกคนครับตรงนี้ปลดล็อกโลกใหม่แล้วแล้วน้องเข้าไปดูซิมันจะเปลี่ยนธีมเฉยๆหรือเปล่าหรือว่าไปโลกใหม่เลยอ๋อเปลี่ยนธีมเฉยๆไว้อยู่ตรงนี้ที่เดิมแต่ว่าธีมใหม่มีสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะลองดูซิราคาเท่าไหร่
เออ
700,000 นะทุกคนอันนี้ 190,000 เค
โอ้ยจะขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะเจ้ากบเดี๋ยวย้ายโลกตามเว้ย
สุ่มเลย
เออเดี๋ยวฉันไปด้วย
โอ้สลัดตำนานเลยนะอันนี้เอาอีกตัวหนึ่งนี่มันครบ2ตัวไม่ธรรมดามาแล้วก็ใส่ที่ดีที่สุดไปเลยตรงนี้ใส่ที่ดีที่สุดไปนะคะผมประมาณนี้และโลก3ก็ซื้อได้เลยนี่หว่าเพราะว่ารวยแล้วตอนนี้เข้าโลก3เลยดิ
นายมีมากขนาดนั้นฉันว่านายซื้อจนจบเกมได้เลยนะเนี่ยเจ้ากบ
เออ นายเปลี่ยนตีไปเลยอ่ะ
แล้วก็มาสุ่มไข่ในโลก3นี้ทุกคนครับโอ้คลิปนี้จบเร็วแน่นอนบอกเลยโอ้ได้ epic มาเนี่ยซื้อโลก4ได้โอ้ยังไม่ได้มี199โลก4คือ 200M มาโยนเลยสิ
ปลาเลยเจ้ากบเร็ว
ไม่โยนโอ้ยฉลามหัวเหลี่ยมหมุนมันเที่ยวเร็วมากเลยทุกคนครับเติมทีหนึ่งนี่ผมเลยอย่างชอบเกมแบบนี้เลยนะเล่นสบายดี นี่แหละทุกคนครับประมาณนี้เอ้ยแล้วจุติคืออะไรอ่ะก็คือ rebirth ใช่ไหม
เออเหมือนจะ rebirth ได้นะจะเกือบ
reset พลังงานของคุณแล้วก็จะอ๋อแต่จะเก็บสัตว์เลี้ยงเราไว้นะเรากดจุติดีนี่ไงเรียบร้อยก็คือสัตว์เลี้ยงก็ยังอยู่อะไรยังอยู่นะเราก็จุติได้ใหม่เรื่อยๆเลยดิพวกนายอยากลองเอาสัตว์ฉันไปเล่นไหมจะได้มีเงินเยอะๆมาซื้อด่านใหม่แบบฉัน
ดีเลยเจ้ากบ
เออแบ่งด้วยแบ่งด้วย
เนี่ยมัน trade ได้นะแต่ไม่แน่ใจคือจะ trade ได้เลยไหมหรือต้อง rebirth ก่อน
ต้อง rebirth จริงด้วยอ่ะ
มาจุติเท่าไหร่อ่ะ
เออแค่หนึ่งก็พอนะ
โอ้
โอ้ยมันมีของขวัญให้รับด้วยเว้ยเจ้ากบ
เฮ้ยเออ
อ๋อตรงนี้อ่ะโอเคนี่ของขวัญรับตรงนี้ มาซื้อโลกสีดูสิ200 ล้านโอเคซื้อเลยโอ้นี่โลกใต้ทะเลนะครับโอ้ดาวคือสามารถซื้อโลกใหม่ได้ด้วยเว้ยมันเปลี่ยนไปตามโลกเว้ย
โอ
เออเออ้
อันนี้คือ10,000 ดาวได้สัตว์เลี้ยงตั้ง 7M โหแมว
ขอจุติเลยว้าจ้า
โอ้โหย
อะไรขนาดนั้น
มาเจ้ากบฉันพร้อมรับสัตว์ของนายแล้ว
ไปนึงนะขอดูนี่ก่อนไอ้จรวดนี่นะครับยังไม่ได้ลองดูเลย500M นี่คือสูงสุดแล้วของเราโอเคซื้อเลยแล้วกดใส่ได้นะคะมันจะเป็นไงนี่อ๋อมันคือเอาไว้เล่นติดจรวดนะครับ
เอาเลย
นี่เลย ไอ้เรากด boost ได้นี่นะเรากด boost ดูสิโอ้โห boost อ๋อสามารถใช้จรวด boost เพิ่มได้นะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาซื้อโลกใหม่ด้วยโหซื้อโลกที่5แล้ววันนี้เดินเข้ามาเลยแล้วก็มีเรื่อยๆเลยนะโลกนี้น่าจะมีเยอะมากเลยนะฉันว่า
เจ้ากบเจ้ากบฉันขอพึ่งพลังของนายหน่อยสิ
เออขอยืมพลังหน่อย
มา เดี๋ยวลองเทสัตว์ดีกว่าเอาสัตว์ไปให้ฉลามก่อนนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้เอเลี่ยนแล้วกันนะอ๋อเดี๋ยววันหนึ่งเราต้องถอดสัตว์เก่าออกก่อนแล้วก็ส่งสัตว์นี้ไปเลย
เอ้ยตกลงขอปลาสักรอบหนึ่งก็พอนะเจ้ากบ
นี่ฉลามเอาสัตว์ผมไปใส่แล้วทุกคนครับเราลองแปลดูจะได้รู้ความเร็วเป็นยังไง
หัวยาวะชา โอ้ยรู้สึกเหมือนจะบินไปดวงจันทร์เลยอ่ะ
โอ้
ดูดีดูช่องด้านล่างก็รู้ว่าเร็วแค่ไหนทุกคนดูดี
โอ้ยเจ้ากบดูสิฉันปาได้ไกลกว่านายเว้ย
โอ้ในปลาได้ 26.9 ฉัน 26.8
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเทไปให้เอเลี่ยนเลยนะ
ให้เอเลี่ยนได้ใส่ดูแบงไอ้อย่างนี้เราลองไปดู
ฉันขอหน่อยดี
public ไหมเผื่อเราจะแบบโหดที่สุดในเซิร์ฟ
เฮ้ยลองเลยประหลาดจะเกือบ
เดี๋ยวเราไปดู public ดีกว่าอันไหนที่มันมีให้เราขิงเราจะไป public นะทุกคน
ไปเลยจะกบบินไปเลย
เร็วไหมโอ้ยเด้อ
โอ้จะกบติดจรวดอ่ะมันเหมือนไม่ไกลเลยอ่ะไปโยกจะสามอ่ะ
26.3 โอ้โหน้อยสุดนะคนที่มากสุดคือฉลามนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเซิร์ฟ public กันนะแล้วมาดูซิว่าเราจะโหดที่สุดในเซิร์ฟหรือเปล่านะทุกคนไปดูกันเลย let's go ตอนนี้นะคะผมเราอยู่ในเซิร์ฟ public นะโอ้โหแล้วดูดิพวกเขาโหดกับเราอีกเว้ย 64M แม่
โอ้โห โอ้ยมีคนเทกับฉันด้วยอ่ะเขาให้ตัว 2M มาฉันให้ตัว300กับเขาละกัน
โอ้โห
ว้ายโอ้โหการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
ผมจะลองไปดูแล้วจะดูว่าผมจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะคะผมมาดูซิตอนนี้คือกำลังจะหมดแรงแล้วทุกคนคะมาดูซิว่าจะอยู่อันดับเท่าไหร่อันดับ3แน่นอนนี่ไงอันดับ3โอ้โหอ่อนกว่าเขาเยอะเลยแม่โอ้โหไม่ยอมนะสัตว์อีกตัวนึงต้องมาแล้ว
โอ้ย
นี่มาสุ่มเลยแต่ไม่รู้จะได้ตัวดีหรือเปล่านะอาจจะได้ตัวอ่อนกว่าเดิมก็ได้แต่ก็สุ่มไปเลยนะครับมาซื้อเลยตรงนี้ฉันไม่ยอมหรอกเว้ยจะต้องที่หนึ่งในเซิร์ฟ public ต้องเป็น number one
เออเฮ้ ย
จัดเลยจะกบ
โอ้ได้แบบตำนานมาอ่อนกว่าเดิมนะได้หมีแพนด้าอ่อนกว่าแฮมทาโร่นะครับ
มาเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย แล้วพลังอ่ะ
พลังคือ 2.5 billion เองแฮมทาโร่ต้อง7
ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวอ่ะ
โอ้ ย
มี boost เลย
ฉันว่ารอบเนี่ยนายได้30กว่า M แน่นอนนะเจ้ากบ
มาดูหัวฉลามที่โต้ลมกันดีกว่า มาดูรอบนี้โอ้โหเดี๋ยวได้29เองเหรอ
เพิ่มมานิดเดียวเองอ่ะ
โอ้ยมีคนเร็วกว่านายเยอะเลยอ่ะเจ้ากบ
ดูดิ ดูดิ
ยอมเลยว่ะเขาเร็วจริงเขาอาจจะมีแบบสัตว์ดีแบบ 2-3 ตัวเลยนี่เลยนะฉันมาเนี่ย
ต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย
นายเทียบไม่ติดเลยจะเกือบ
นี่ สูงสุด 31M มาทุกคนเดี๋ยวลองซื้อจรวดกันดีกว่านะดูซิว่าจรวดไหนดีๆบ้างตอนนี้มี21ซื้อเป็นอันนี้ละกันนะ10 billion นะทุกคนครับจรวดนี้เลย รอบนี้เราสุดท้ายแล้วกันไม่ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรยอมเพก็ได้
ถ้าไม่ยอมนี่หมดตัวแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าเราไม่ได้จุติเยอะวะจะเกือบ
แหม่จะว่าไปก็จริงนะเราไม่ค่อยได้จูติเลยเอาไปว่าทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเสียใจจังเลยอ่ะโอ้โหดูดิเข้าไป 50M แล้วที่หนึ่งไง
โอ้โห
โอ้ย เราเทียบไม่ได้เลยอะเจ้ากบ
การยอมแพ้ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอแต่แปลว่าเราหล่อนะครับ
อ่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมฉลามเป็นอย่างนั้นนะที่นายถือเอเลี่ยน
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนโอ้ยทำไมไปผสมอย่างนั้นแน่
อันนี้เห็นไหม
โอ้เหมือนกบผสมกับหลามเลย
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
พวกนายยังเห็นฟิวชั่นอยู่เปล่าวะ
ฟิวชั่นเหมือนเดิมเลยทำได้ไงวะเนี่ยมีเพื่อน2 คนโอ้โห
ฉันปาก่อนแล้วกันนี่เราปาดู
โอ้ย
ไปเลย
ปลาคู่เลยแล้วเนี่ย
ลาก่อนทุกคน
เฮ้ย